สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าของมื้อวันที่16เดือนเมษายนนะคะปีพุทธศักราช2568นะคะไปพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางเช้านี้ของคนนอนป่าฝันแม่นนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ พร้อมๆกันค่ะ ดีค่ะคนนอนป่าฝันแม่น
สวัสดีครับผมสวัสดีแอดมินครับผมเมืองรัว456ครับผม
ค่ะ ค่ะ
เมืองรัว channel ครับผม
ค่ะ
สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับผม
<laughs> สวัสดีปีใหม่คือกันนะคะ
ครับผม
ค่ะ มื้อนี้เช้า16เนาะก็เลยโทรมารบกวนจักหน่อยนึงค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็ฝันมันกี่แจ้งนะครับผม
ค่ะ
ฝันผีผู้ชาย มาบอกนะครับสองคนนะผู้เฒ่าผีผู้ชายผู้เฒ่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็ มาบอกนะครับผม
ค่ะ
บอกตัวมันถึง
โอ้เพิ่นว่ามาบอกตัวมันถือเหรอคะเพิ่นว่า
แม่ครับผม
เออค่ะ
มันตีสี่ตีห้าเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับผม ก็ มาฟังคัมภีร์ก่อนนะครับจักหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
หลังไอ้ สงกรานต์ไปนี่มันจะ คนจะตายแบบหลายนะครับผม
อืม
มันทั่วโลกนะครับมันแต่ประเทศเฮานะมีเกิดแผ่นดินไหวเกิดอาเพศต่างๆนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
มันจะเหลือแต่คนมีบุญเนาะเพิ่นเขียนไว้ในคัมภีร์เพิ่นเนาะ
ค่ะ
คัมภีร์โบราณแต่ กึ่งพุทธกาลพุ่นนะครับผม
ค่ะ
บางคนบอกให้ฟังหาว่างมงายนะครับผม แต่เมืองเหตุการณ์มาเรื่อยมันเกิดจริงหรือเท็จนะครับผม
ค่ะ
เมืองเหนือน้ำท่วมเมืองหลวงหล่มมันว่าใหญ่เมืองเกยฟังมันว่าบานกระห่างโค่นถล่มเป็นปุ๋ย
ค่ะ
ผ้าอยู่หมุนจมลงเมืองผืนนะครับ โลกธาตุเกิดขึ้นแนวในเมืองคนหลายแห่งพอผู้มามอบให้ไปยังเจ้าจึงลืมความมันว่า เห็นโทษอันหันภัยวิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
นั่งอยู่ซื่อผ้าผ้าขั้วชนเขาแผ่นดินกระยกฟ้าก็รู้เห็นเบิดนะครับ
ค่ะ
เขากลายพันธุ์เขาบ่มีล้านมีเหล่าหนึ่งเขาบ่ห้อมมันว่า ปงเขาเสาออกดอก10 ปีสิมีลูกเห็นเบิดนะครับ
ค่ะ
ยุคผู้หญิงเป็นไงยุคผู้หญิงหาผัวจะหัวหาเงินก็เห็นนะครับผม
ค่ะ
ก็บอกโอ้กันว่าผมมันไปจะยาก
ค่ะ
ก็พี่บอกว่าเมื่อว่าขึ้นก็บ่จบนะครับ
ค่ะ
ไหลมาแต่เมืองเหนือพุ่นนะครับเสียงหมอกเสียงไม้เสียงหลอกเสียงลายสุโขขอสุโขทัยเทศบอกเสชบูรณ์พุ่นนะครับไหลลงมาจนฮอด
ค่ะ
โคราชทั้งที่เป็นเนินเขาก็ยังท่วมนะครับผม
อืม
มันจะเหลือแต่ภาคอีสานเหลือสามหมโพธิ์ศรีนะครับ
ค่ะ
ครับผมมันจะเหลือแต่คนมีบุญนะเพิ่นว่า
ค่ะ
ประชากรทั่วโลกประเทศ อื่นๆจะเหลืออยู่ 10% นะครับผม
ค่ะ
ประเทศไทยเฮาจะเหลือหลายกว่าหมู่นะครับเหลืออยู่ 30% มั้ง
ค่ะ
แต่ว่าปีใดก็บ่ฮู้เนาะ
จ้า
กับมึงไปเรื่อยๆนะครับผม
ค่ะ
โลกซุมื้อเป็นหยังคือร้อนนะครับโลกเริ่มก้มหัวให้ดวงพระอาทิตย์เพิ่นว่า ร้อนก็ร้อนจนตายหนาวก็หนาวก็ฮ้อนกระดูกแล้วพวงหัวใจนะครับ
ค่ะ
ขั้วน้ำแข็งจากโลกเหนือกำลังจะละลายนะครับผม
อืม
แม่นนะครับผม
ค่ะ
นี่กับมึงเหตุการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
สู้สู้ขู่สู้โค้งกับมันทำบุญนะครับผม บาทหนึ่ง2 บาทสลึงหนึ่งก็เฮ็ดได้นะครับผม เอาสะสมไปนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับผมคนบอกมันก็จะ นะครับผมบอกกับเทียนบ่สุดบ่เทียนนะครับผม
<laughs> ค่ะ แม่นค่ะ
ครับผม มาเอาตัวเลขนะครับผม
ค่ะ
ผู้เฒ่าสองคนนะครับเพิ่น มาบอกนะครับผม
ค่ะ
เอาตัวมันถือเด้อเพิ่นว่า แต่ผมซื้อลอตเตอรี่มา ฝันว่าได้กินได้อยากอยู่นะครับผม
อืมค่ะ
แต่ฝันหลายเทื่อนะครับฝันว่าเขามาบอกล่างตัวเดียวนะ
ค่ะ
ผมก็เลยไปซื้อมา 2-3 เทื่อนะมั้งครับเทื่อวันพระพุ่นนะ
ค่ะ
ฝันว่าได้กินได้อยากเขาแต่งพระเขา ฝันว่าผู้หญิงมานอนนำนะ
อืมฝันแบบนี้บ่พลาดเด้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ฝันว่าผู้หญิงมานอนนำเขาก็ เฮ็ด นั่นนะครับ
อืมค่ะ
ก็ซื้อลอตเตอรี่มา651นะครับผม ใบเดียวนะ
อืม อันนี้ลอตเตอรี่นะคะ
แม่ครับเพราะว่าเขามาบอก
ค่ะ
ผู้ชายนะครับแต่ว่าบ่แม่นผู้เฒ่านะ
ค่ะ
ซื้อเรือล่าง51ตัวเดียวเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับผม ก็เลยไปหาไทย651มานะ
ค่ะ
ว่ามาฝันมากี่แกงฝันผู้เฒ่าสองคนมาบอกนะครับซื้อเอาตัวมันถือเด้อเพิ่นว่า ซื้อยังไงซื้อเอาเลขตัวมันถือเพิ่นว่า
ค่ะ
ตัวไหนล่ะผมว่า729เพิ่นว่านะครับ
โอ้729
ครับผมตัวเดียวนะครับผม
ค่ะ อืม สองคนนี่บอกตัวเดียวนะคะ
ฝัน แม่ครับผม
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นมาสองคนเพิ่นบอกผู้เดียวเพิ่น
ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้ชายนะครับ
อืม ค่ะ
ครับผมบนก็วิ่ง2ครับผู้ไหนมาวิ่ง
บนวิ่งสองค่ะ
ล่างวิ่ง1นะครับผม
ล่างวิ่งหนึ่งค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นี่แค่นั้นนะครับฝันครับผม
เออ ค่ะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆ นะคะ
ครับผม แอดมินคือกันครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกคนคือกันครับ
ค่ะ
เดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัยครับผม
ค่ะ
ให้ทุกๆ ครอบครัวหายทุกข์หายยากครับผม
ค่ะ คนนอนป่าฝันแม่นคือกันค่ะ
ครับผม เงินไหลกองให้ทองไหลมาครับผม
ค่ะ สาธุ
ทุกๆ ครอบครัวครับผม ค่ะ ปลอดภัยทุกครอบครัวครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ โชคดีนะคะ
ครับผม สวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ แนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้คนนอนป่าฝันแม่นมีแนวทางมาเว้าสู่ฟังเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอาสำหรับชุดบนนะคะ บนวิ่ง 2 นะคะ พี่น้องคะ บนวิ่ง 2 ล่างวิ่ง 1 นะคะ 729 นี่ คนนอนป่าฝันแม่นลาวได้มื้อเช้านี้นะคะ มีผีผู้เฒ่าผู้ชายสองคนเพิ่นมาบอก ให้ซื้อตัวถืกไปเลย เอาตัวถืกไปเลย ว่าซั่น เพิ่นว่า 729 นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ 729 นะคะ พ่อแม่พี่น้อง ส่วนลาวไปซื้อลอตเตอรี่ ลาวไปซื้อมาก่อนหน้านั้นนะคะ ลาวไปซื้อ 51 นะคะ ก็เลยได้ลอตเตอรี่สามตัวท้ายมาเป็น 651 นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอาจังใดก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางเช้านี้นะคะ แนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอาเช้านี้นะคะ แนวทางของคนนอนป่าฝันแม่นกะมีเพียงส่ำนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ